เอาเลยครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผมนายริว TH28 นะครับก็สำหรับวันนี้ฮะเรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ MC Candy ครับผมนะเซิร์ฟเวอร์แนว Survivor เวอร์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 ไม่ใช่ Survivor เกมนะครับผมเป็น Survivor แบบว่า สร้างบ้านทำ quest อะไรประมาณนี้ครับผมทำนองนี้เลยนะฮะโอเค อันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน1.7 ถึง 1.8 นะผมแต่ว่า ส่วนตัวคุณริวเนี่ยนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆเข้า 1.7.2 นะครับผม โอเคฮะ เรามาเริ่มรีวิวที่จุด spawn ก่อนแล้วกันนะครับผม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยนะครับเป็นระบบเติมเงินอัตโนมือครับผมแต่ว่าในภายภาคหน้าเนี่ยจะเป็นเติมเงินอัตโนมัตินะผม ท่านผู้ชมสามารถเติมเงินได้ตรงนี้เลยครับนี่นะครับ copy to clipboard นะครับแล้วก็ไปวางใน ช่อง HTML <laughs> หรือว่าใช่ป่าวะช่องลิงก์นั่นแหละนะครับผมพอวางตรงช่องลิงก์ปุ๊บก็สามารถเข้าไปเติมเงินกันได้ครับผมแล้วก็แจ้งแอดมินเลยนะครับผมโอเค ทางด้านนี้ก็จะเป็นกำแพงโล่งๆครับผมแล้วไอ้บ้าจะมารีวิวทำไมล่ะนะครับโอเคสวัสดีกระดูกหมา อันนี้เป็น quest กระดูกหมาผม คุณได้ขโมยกระดูกหมามาแล้ว นี่กระดูกหมาผมต้องขโมยอีกเหรอซื้อเองก็ได้มั้งนะครับผมโอเคเราทำมานี่ฮะมี30 ดอลลาร์รู้สึกว่าน่าจะซื้อไม่ได้แล้วล่ะนะครับผู้มีโชคลาภครับผมในโชคลาภนี่มีโชคส้มตำไหม คนละโชคลาภได้บ้านะครับผมโอเคฮะอันนี้เราก็จะมี52 crate key ครับผมอ๋อเรามีแบบว่าไว้เปิดกล่องใช่ไหม โอ้ประมาณนี้นี่เองครับผมแล้วก็มี cash ด้วยผมมี cash ทั้งหมด1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด 12 กองนะครับโอ้โหเยอะแซดเยอะแซดเลยนะครับผม สวัสดีบอลบอล เอาน้ำกระดูกหมามาแลกใช่ไหมน้ำกระดูก skeleton อ๋อคือต่างกันนะครับผม ได้จากการขโมยskeleton โอ้โหไอเซิร์ฟเวอร์นี้นี่แม่งขโมยทุกอย่างเลยว่ะตั้งแต่กระดูกหมาจนธนูของ skeleton เนี่ยครับผม หมูน้อยวันเดหมูน้อย spawn pig นะครับ ซึ่ง ไม้ตีหมูเอาไม้ตีหมูมาแลกเป็นหมูล่ะถ้าเกิดผมเป็นหมูแล้วเจอไม้ตีหมูมาแลกนี่คือผมจะวิ่งหนีเนี่ย โอ้คิดยังไงเนี่ยคิดได้ไงเนี่ยนะครับผมช่างตีเหล็กสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนมาทำอะไรล่ะ ผมว่าผมจะมาทำ quest ครับทำเลยเพื่อนทำดิดีนะ แล้วครับไม่บอกไม่รู้นี่นึกว่าพะแนงหมูเลยนะเนี่ย เหล็กที่ตีเสร็จแล้วครับ ดาบของช่างตีเหล็กครับ damage แรงไหมเอ่ย พอใช้ได้นะ17บวก6ก็จะเป็น23นะครับใช่ป่าวะใช่ดินะเดี๋ยวทำไมผมไม่มีความมั่นใจเลยครับไม่ต้องมาถามทำไมโอ้โหทำไมเวลาเราพูดปุ๊บทำไมชอบถามว่าใช่ป่าวะใช่ป่าวะก็คือคนมันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับผมโอเค let's go man โดดเข้ามาเลยครับ แอปเปิลทองคำนะผม ใครอะชาวนา รู้จักแต่จอนชาวไร่เดี๋ยวผมจะออกไปยังไงวะเนี่ยมีประตูไหม สวยเลยครับออกไปได้แอดมินแอดมินช่วยด้วย แอดมิน oh my goodness อย่าบอกนะว่าต้องทับ spawn เพื่อกลับอะ ก็ได้ก็ได้ทับ spawn ก็ได้เดี๋ยวครับเมื่อกี้เราไปทางไหนวะ ทางไหนแป๊บหนึ่งเลยครับผม เสียงนาฬิกามันเข้ามาครับผมเอ้ยมีคนอยู่ลาน PVP ด้วยมาโอ้ยหน้าไฟหน้าไฟ เดี๋ยวเราไปรับของฟรีก่อนไอ้เมื่อกี้ช่างมันเลยครับผมกฎเซิร์ฟผมห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นที่ไม่ใช่เซิร์ฟนี้ครับผมแล้วก็ห้ามสร้างบ้านลอยฟ้าพบเห็นลบครับแล้วก็ห้ามขอของจาก staff และแอดมินพบเห็น jail ครับแล้วก็ห้ามขายของเป็นเงินจริงพบเห็นแบนนะฮะ ห้ามพิมพ์คำหยาบในเซิร์ฟเวอร์พบเห็นใบให้ผมก็คือทับโมดนั่นแหละครับห้ามใช้ mod โกงใดๆพบเห็นแบนครับถ้าไม่เข้าใจกฎข้อใดกลับไปอ่านข้อ 1-5 ใหม่นะครับ 1-5 นะฮะโอเคครับผม ไอเทมฟรีไอทีมฟรีล่ะไอทีมฟรี โอเครับก่อนครับนี่คืออะไรครับ what เนี่ยเดี๋ยวนี่เลยนะครับนี่คือ protect นะครับได้เลยฮะ โคอนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นมันนี่เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อน มีเงินโอ้โห5,000เลยเหรอโอ้โหสุดยอดรับได้ทุกๆ24 ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ 7 วันครับอันนี้ล่ะ ทุกๆกี่วันวะอ๋อ1วันนะผมในกรณีอ่ะทุกชั่วโมงไหมทุก 1 วันเหมือนกันนะผมเป็นการ์ดออนไลน์ครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าแจกอุปกรณ์หรือว่า พวกของสร้างบ้านต่างๆนะผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาไปสร้างบ้านกันได้นะครับผมแต่ว่า part นี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้มาสร้างบ้านแน่นอนนะครับแน่นอนอุ้ย เสียงเป็นไรวะเนี่ยเอาแล้วทำไมตรงนี้ไม่มีป้ายครับ ทำไมเธอไม่มีป้าย ข้างบนนี้ก็รู้สึกว่า shop นี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับโอเค สามารถนำทองมาขายได้ ขายมันให้หมดเลย ขายมันทุกอย่างทุกหย่อมหญ้านะครับขายให้หมดอุ้ยเดี๋ยวเพชรราคา25เหรอ คำว่าคุณค่ามันอยู่ไหนหมดครับเอ้ยอาหารลืมหยิบมาว่ะแต่เรามีเงินใช่ไหม ซื้อได้ไหมมีอาหารขายไหมครับโอเคไม่เป็นไรครับผมไม่มีก็ไปรับเอาก็ได้นะฮะซึ่งรับทางนี้ครับ แล้วผมจะเดินไปทางนู้นตำมะเขือเทศอะไรฮะอุ้ยรับก่อนเนื้อสเต็กเย่ เนื้อไก่ไม่เอา เนื้อไก่ไม่เอาไม่ชอบเอาเนื้อวัวจริงๆผมเป็นคนที่ไม่กินเนื้อวัวนะครับนะฮะเพราะว่าเป็นคนจีนนะผมเป็นลูกครึ่งจีนนะผมจีนเตี้ยฮะเจียตีน <laughs> ไม่ใช่บ้า คือ quest หรืออะไรออกเป็น quest ฮะไม่ใช่ quest ดิ มันเป็นเหมือนประมาณว่า NPC วัวอะไรประมาณนี้ผมนี่ quest อยู่นี่ เซตประมูลนะผมเซตประมูล เซตประมูลมันนี่ ได้จากการประมูลมันนี่ผมผู้นี้รวยมากอ๋อ สำหรับคนที่มีดาบนี่ก็ถือว่ารวยเอ๊ะมีขวานนี่ก็ถือว่ารวยใช่ไหม โซควยโซควยซี โซควยโซควยหรือว่าโซกาย โซกายนะครับอันนี้คือใครครับ where are you นะ where you come from ไปถามเขาทำไมว่ามาจากไหน วัวอายาวอีกแล้วล่ะ อันนี้คือเกาะอะไรครับ ชุดรีบอร์นมีชุดรีบอร์นด้วยเหรอเนี่ย โอ้สุดยอด อันนี้คืออะไรเคี้ยวห่วยเลยครับ อาวุธรีบอร์นฮะ อันนี้คืออะไรครับ คือปีกเนี่ยครับผม อ๋อ นี่คือ quest นะผมก็ท่านผู้ชมที่ชอบเล่นเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ที่มี quest ได้ทำเยอะแยะมากมายก็สามารถมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับผมนะฮะก็น่าสนใจน่าสนใจมากๆนะครับผมก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผม ว่างๆนี่ก็สร้างบ้านแล้วก็มาทำ quest กันได้นะครับ หรือว่าจะรับซื้อไอเทมจากคนอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าอย่าซื้อเป็นเงินทูนะครับให้ใช้เงินเป็นเงินในเกมนะเท่านั้นนะครับผม จอมเวทที่ได้อะไรวะไข่มนต์ดำอะ ได้ใช้มนต์ดำ อ่านสตุเล่เลยอ่านเป็นไข่มนต์ดำครับผมต้องเป็นแบบนี้ติดคุกเหรอ ของต้นไม้เทพ อะไรอะต้องคำสาป Wooden Sword ต้องคำสาป ต้องคำสาปทำไมวะทำไมต้องคำสาป ผมไม่รู้อะไรตัวเลยทำไมช่วงนี้ชอบร้องเพลงจัง ผมก็ไม่รู้ โอเค Monster Go Go ครับผม เดี๋ยวเรา set home มาที่นี่ก่อนนะครับ set home ไว้เลย เรียบร้อยแล้วครับผม โอเค แล้วก็ออกมาก่อนนะผมก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวถ่ายรูปก่อนแล้วกันเฮ้ยเท่ ข้างบนนี่แม่งอลังการงานสร้างจริงๆ ไม่ใช่งานสร้างหรอกแอดมินสร้างนะฮะ ฟุบแชะถ่ายรูปแอดมินแชะมองมามือมองฟ้า ฟึบฟึบฟึบเรียบร้อยครับ โอเค โอ้โห และไอ้ save screenshot นี้ก็ขึ้นเต็มเลยนะครับผม มีดาบบอสด้วยล่ะ อ๋อ นี่คือดาบบอสครับนะครับผม โอเค ไอ้ทางเมื่อกี้นี่คือเรายังรีวิวไม่หมดเลยนะ แล้วก็มีหมูด้วยนะครับ มันต้องมี quest หมูหมูดิ อันนี้คืออย่างวะ ดาบที่โหดที่สุดครับ อัปเกรด นำ50ทูมาแลกใช่ไหม sword regen เอ regen item ไอทีมไอทีมนะครับไอทีมไอทีมนี่คือมันเป็นไอเทมหรือว่าเป็นชื่อทีมวะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม โอเค ไปไหนต่อดีวะเนี่ย ไอเทมฟรีนี่ดูแล้ว อันนี้คืออย่างวะ ซ่อมของฟรีคลิกคลิก ไม่คลิกมีอะไรไหมฮะ มีอะไรไหมฮะ ระวังบอสด้วยนะครับ ไม่ระวังมีอะไรไหม แอดมินทำไมจะ fight กับผมไหมครับ นี่ผมหาเรื่องแอดมินเลยเนี่ย โอ้โหไม่เอาครับผมเดี๋ยวโดนแบนเอานะครับ โอเค นี่คือคำสั่งยศครับ อ่านดีๆนะ ไม่ใช่คำสั่งเย่นะครับ โอเค ที่เหลือเหมือน VIP อะไรวะคำสั่งยศ VIP 100 2ครับผม AFK FLY ก็คือ fly ทับ hat ทับ pay ทับ heal ทับ team ฮะ แล้วก็นี่คือยศอะไรวะ police ครับ ทับ jail ทับ kick ทับ ban ได้ฮะ สองคนเท่านั้นคือรับแค่ 2 คนในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วก็ ที่เหลือเหมือน VIP อันนี้คือยศอะไรครับ SVP ทับ god ทับ TP ได้ครับ แล้วก็ทับ repair ได้นะครับผม ยศฮีโร่ครับผมสามารถทับBACL คืออะไรวะ balance เหรอ จัมครับผม อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ น่าจะเช็คเงินหรือเปล่า เช็คเงินมันน่าจะเช็คได้อยู่แล้วนี่ครับ แล้วก็แถมเงินด้วยครับ 15,000 บาทนะครับเพราะว่าคุ้มจริงๆ ยศ police คอยดูเกรียนนิสัยใช้ได้ครับผมก็คือแอดมินเนี่ยจะตรวจสอบที่นิสัยด้วยนะครับผม แล้วก็ในภายภาคหน้าเนี่ยจะรับตำรวจมากขึ้นก็แอดมินเขาจะประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ ดาบซอมบี้ครับผม damage แรงไหม มันก็ทั่วๆไปนะครับ อะไรวะเคียวยมทูต ดีนะไม่ตั้งชื่อว่าเคียวห่วยนะครับ อันนี้คือเสื้อซอมบี้ครับผม โอ้โห เสื้อซอมบี้ แลดูโหดนะ ซอมบี้นี่ใส่ชุดเพชรเลยล่ะ โหดจัดนะครับ แกะหวัดดีแกะน้อย แกะเหลือง เดี๋ยวนี่มันบล็อกดินเหนียวมันนี่มันบล็อกดินเหนียวไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ไม้ตีหมูอีกแล้วครับผม วัว อะไรอะวัว อันนี้สามารถนำไปตีคนอื่นได้นะครับผม หมาฮะ เป็นกระดูกหมานี่คือเราไม่ต้องไปขโมยไอกระดูกหมาที่อื่นนะครับ ก็สามารถมาทำตรงนี้กันได้ฮะ จะได้ไม่ต้องไปขโมยหมาสงสารหมามันฮะ โอ้ไอพวกชิงหมาโกด โอเคครับผม นี้กำแพงดูแล้วเรียบร้อย ทางนี้เรารีวิวเหมือนยังวะ เจลด้วย เราไม่เข้าไปแน่นอน เราจะไม่ทำตัวเป็นเด็กเรียนนะผม จะได้ไม่ต้องเข้าไปในไอ้คุกบ้าๆนั่นนะครับผม โอเค เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นอะไรตรงนี้ฮะ โดดมาดู อ๋อ เป็นกำแพงครับผม ซึ่งตอนนี้ผมบอกตรงครับว่าผมปวดคอมากนะครับ Rivth28 มีคนขอให้ผม PVP กับคุณ คุณจะรับคำท้าไหม รับเลย รับ นี่ผมรับครับ รับเลยฮะ เติมเงินคูณ2ครับผม สะสมฮะ สะสมอ๋อ สามารถสะสมได้นะครับผม ของทูประจำเดือนนะผมก็คือสีแดงนั่นแหละนะฮะ ซึ่งใส่ดีไหมเซตสกาย อ๋อ นี่คือเราใส่เซตสกายแล้วนะครับ ว่าไอยาชีจะเฮ้ย เอาด้วย เอาด้วย จะเอาเลยครับ อยากบอกว่าจะเอาเลยครับ โอเคครับผม เรามาดูดีกว่าว่าในนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง มีทรูครับผม ปีครับ บวก5 max heal อันนี้บวก3 max heal อันไหนมันจะโหดตัวกันไหมเนี่ย ผมเอาด้วย มา โอ้ยแอดมินเอาด้วยเหรอ ได้ แอดมินได้ กระบองพิฆาตนะผม ซึ่ง damage ไม่แรงเลยอะ อยากจะหาของแพงๆสักอันจะได้ซื้อครับมี jumper ด้วย เดี๋ยวนะ ซื้อ jumper ด้วยฮะ ซื้อเลยครับ ไม่รีรออะไรทั้งนั้นฮะ ซื้อมาครับ แล้วก็มี jetpack ด้วยเหรอ jetpack ก็ซื้อ jetpack ด้วยเลยครับ แล้วเอาอะไรอีกดีวะ minigun ก็เอา minigun อุ้ยเดี๋ยว1,500 นัดเหรอ โอ้โห1,950 นัด โอ้โห ซื้อเลยนะครับ อะไร flak grenade ไม่เอา rocket launcher นี่เอาเลยฮะ โอ้โห 15เองครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเติมเงินคูณ2ด้วยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ <coughs> เสียงแหบเลย โอเค ขวานคนจน <coughs> อายคนจนจำต้องทนบัตรรถถีบ อันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะนะครับ ซึ่งโหดไหมเดี๋ยว Unbreaking protect 35 อันนี้ protect เท่าไหร่ครับ ผมคิดว่าชุดที่ผมใส่เนี่ยน่าจะโหดสุดแล้วนะครับ ที่แอดมินให้มา ไม่ต้องซื้อเลยนะครับผมโอ้แล้วก็ไม่ต้องมาขอของเอ้ยมีสล็อตด้านบนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยฮะ นี่ key อยู่ด้านล่างนี่ครับ50 ทู100ทู300ทู500ทู1,000ทูเปิดเลย ไม่ได้อะเปิดก็ได้ ผมได้อะไรมาไม่รู้ครับผมรอก่อนฮะรอก่อนแล้วมาลุ้นกัน ได้protect ครับผม อ๋ออันนี้30คูณ30ป่ะวะ อันนี้ไม่แน่ใจครับผมแล้วมีใครเอาไม้สนุกมาวางวะเนี่ยเดี๋ยวแทงนุกเลย <laughs> มันไม่ดีครับผมมันไม่ดี ขายกุญแจผมดูเลยฮะ เฟิบอ๋อครับนำมาซื้อได้แลกบัตรนะผมอ๋อคือสามารถนำมาแลกกันตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคฮะต่อไปครับอันละ100ถูกเปิดเลย ได้ไรได้ไรได้ไร เรามาลุ้นกันขอให้ได้ของ rare ขอให้ได้ของ rare ทุกคลิปไม่เอา protect นะ ขอของสวมใส่แบบโหดๆหรือไม่ก็ใช้แบบว่าเป็นอาวุธดาบ จ้า จ้า มันก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับผมก็เราจะเลื่อนระดับไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเปิดเลย มาดูกันมา อันนั้น150ทุนเนี่ยจะได้ของโหดหรือเปล่าครับผม ซึ่งมันก็จะโหดตามระดับขั้นไปครับผมเช่น300 150 300อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ได้อะไรได้กางเกงครับโอเคโอเคใช้ได้ไหม <coughs> เอ้ยเอ้ยโหดว่ะทอง7สีมณี7แสง อุ้ย protect ตั้ง48เลยครับผมโอ้โหสุดยอดฮะเดี๋ยวเราจะใส่ของพวกนี้ดีกว่านะครับน่าจะโหดกว่าเยอะครับผมเพราะว่า มันเป็นการสุ่มโอ้โถได้อันนี้มาได้ทำไมวะไม่อยากได้เปิดใหม่เปิดใหม่เปิดใหม่เลยไม่เอาไม่ชอบ ไม่ได้อยากไอ้ได้ไอ้กุญแจ150ทูเลยครับแม่งโคตรขาดทุนนะฮะ อุ้ย <coughs> เสีย300มาได้อันละ150โอ้โห โอ้โหก่อ damage ไอยาชิชะเฮ้ยใส่ดวนใส่ดวน ถึงจะไม่บวกเลือดก็จริงครับผมแต่ว่ามันป้องกันเยอะนะครับบวกเลือด10 <coughs> ใส่นี้ดีกว่าครับโหดกว่าเยอะนะครับผมว้าสุดยอดโอเคครับผมเรามาเปิดอันละ500ทูเลยดีกว่าเอาด้วยพี่เร็วมาเตรียมมาเลยไอ้หนุ่มนะครับผมมา500ทูมาดูกันว่ามันจะแรจะโหดขนาดไหนครับ <coughs> ขอให้ได้ของคุ้มๆนะฮะ Dragon Protect คำเตือนห้ามมาของวางพื้นเทพทู ใส่หัวดีไหมฮะ ใส่ดีไหมเอ่ย ใส่ดีกว่าฮะใส่ดีกว่าทับ hat เลยครับผม hat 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 เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว1,000ทูครับผมเรามาลองดูกันฮะว่าจะโหดขนาดไหนเอ้ยขนาดไหนผมสำหรับ1,000ทูครับ เฮ้ยมีคนมาเปิด1,000ทูด้วยเหรอ ไอ้นี่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นเทพทูครับผมแต่ว่าทำไมยศเป็น member วะหรือว่ามันเป็นแค่ฉายาครับ ไม่แน่ว่าเดี๋ยว มาลาซา Unbreaking 65โอเค ได้อันนี้ก็ใส่อันนี้เลยครับว้าเป็นไงเป็นไง สุดยอดหล่อจัด Protect เท่าไหร่ครับ35อันนี้ Protect 58โคตรโฉดโอเคครับผมก็เปิดกล่องมาแล้วเรียบร้อยซึ่งกล่อง 1,000 เนี่ยคุ้มมากๆครับผม ของมันโหดสุดแล้วล่ะนะครับผมก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับว่า เอาไม่ใช่แล้วแต่คนจะชอบดิแล้วแต่ว่าคุณเนี่ยมีงบขนาดไหนครับผมสำหรับคนที่รวยก็อาจจะเติมเยอะหน่อยครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่พอมีตังก็อาจจะเติมสัก50 100 150อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคไป run PVP ดีกว่าครับผม PVP go go PVP go go มาเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใน ลาน PVP เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอกินก่อนหิวจัดกินสเต็กก่อนโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวตามมันไปฮะ เนี่ยมีกินแอปเปิลทองไอแอปเปิลทองแอปเปิลทองด้วยนะได้โอ้โหมาแบบนี้ผมชอบเลยฮะทำไมล่ะเอาละแอดมินเหรอแอดมินเลยครับ ฟึบฟึบแอดมินแล้วไงฮะแอดมินแล้วไงไอ้นี่ชุดเกราะเหล็กโอ้ยตายตายตายไป ออดแอก็แพ้ไปอ่ะอุ้ยวิ่งไววิ่งไวแบบดิจิตอล วิ่งวิ่งตีหลังเลยตีหลังตีไอ้เดี๋ยวใครวิ่งผ่านหน้าไปนี่แน่ใครวิ่งผ่านหน้าไปครับโหเดี๋ยว ได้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  minigun โดน minigun ยิง minigun minigun อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยวยิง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 ใครจะมาผมใครจะไฟฮะใครจะไฟครับใครจะไฟฮะทำไมครับทำไมครับทำไมฮะทำไมฮะทำไมครับ อุ้ยเอาเบอร์เอาเบอร์ฮะเอาเบอร์ฮะ เอาปุ้งปุ้งเอ้ยเดี๋ยวยิงยิงตุ้ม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  jumper jumper ไปดึงดึงเด้งดึง เด้งดึงเด้งดึงเด้งเด้งดึง เด้งดึง jetpack jetpack ปุ้ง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 อ๋อมันลอยขึ้นได้นี่หว่าโอเคครับผม let's go ใครวะใครไม่รู้ใครไม่รู้ใครไม่ทำไมฮะทำไมฮะทำไมครับ ทำไมครับทำไมครับไฟไหมฮะจะไฟไหมครับทำไมฮะทำไมครับทำไมล่ะทำไมเนาะยิงยิงยิงเอาดิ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 โอ้ยตกไปแล้วลาก่อน ฮ่า อุ้ยอุ้ยทำไมมี jetpack อะเป็นไงบ้านรวยสักอย่างอะเป็นไงนะครับผม jetpack ก็ช่วยอย่างนี้เลยครับโดนไปอย่างเงี้ยเด้งดึงครับเด้งดึงครับ เด้งดึงครับ เด้งดึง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  reload ครับ yeah bitch อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายเอาครับจะตายเอาฮะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห สวยนะฮะสวยนะฮะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่แน่นี่แน่ทำไมล่ะทำไมจะไฟไหมฮะจะไฟไหมผมตีมันผมจะตายอย่างเดียวเลยวะสุดท้ายกูก็ตาย N I A พอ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  ไปสู้ไหม โอเคครับผมทับโพมด้วยฮะทับโพมด้วยอ่ะ สู้ใครเขาไม่เคยจะได้เลยเนี่ยครับ monster go go ไปตีมอนดีกว่าฮะตีมอนตีมอนตีมอน ทำไมผมต้องมาเดินเขาวงกตอะไรด้วยวะเนี่ย เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาเลียงเลียงแล้วเอาหัวผ่าเตียงเจอแล้วเว้ย ไอ้ monster บ้าเกิดสิวะ เกิดสิตีเลยฮะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมใครจะเอาอีก เอาบ่เอาบ่ฮะเอา minigun ยิงมาครับเอาบ่ฮะ โอ้โห minigun นี่ ยิงซอมบี้ตายไหมวะเนี่ย ไม่ตายไม่ยิงมากเลยฮะ โอ้โหนี่เหมือนเป็นแบบว่า dungeon 2แล้วหรือยังไงหรืออะไรตะไบยังไง ใครจะเอาใครจะเอาบอกมาใครจะเอาก็เด้งมา ไม่มีใครมาเลยเหรออะไรวะ อันนี้คืออะไรครับอ๋อที่รับซื้อใช่ไหม อ๋อเป็นที่รับซื้อของจาก monster นะครับซึ่ง monster ไม่เกิดเลย skele ยังไง skele ซอมบี้ยังไงซอมบี้ ให้รู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ครับโอ้โหเป็นไงล่ะอัปปาจะเฮ้ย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  อัปปาจะเฮอัปปาจะห้าโอ้ยแมงมุมเหรอแมงมุมแล้วไงแมงมุมแล้วไงซอมบี้ ซอมบี้แล้วไงซอมบี้แล้วไงซอมบี้แล้วไงฮะ อย่ามาซ่ากับพี่ไอ้น้อง โดดให้มันตีก็ตายโอเคครับผมกลับ home เราฮะกลับบ้านเรา รักรออยู่บอสโกโก้ครับผมตีบอสดีกว่ามาตีบอสอันนี้คืออะไรครับไปกดเลยปะคลิกไปชั้นบน จะเอาชั้นนี้ก่อนเนี่ย นี่ไงบอสเหรอ บอสบอสแล้วไงฮะบอสทำไมบอสไม่ตายวะ บอสโอ้โหเลือดมันเยอะว่ะเพิ่งเหลือ 90% นะฮะเราลุมตีบอสดีกว่าครับลุมมัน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  ตีไปเรื่อยๆครับผมตีไปเรื่อยๆฮะตีไปเรื่อยๆไม่รู้จะตัดทำไมก็ไม่รู้โอ้โหอย่าเพิ่งมาสิลูกพ่อ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนบอสบอสจ๋าบอสโอ้โหมันตายยากมากเลยครับผมเฮ้ยเรื่องมันเหลือ 10% แล้วเว้ยตีตีเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะมีอิทธิฤทธิ์สักแค่ไหนครับผมอุ้ยของอะไรเนี่ยโว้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 อุ้ยได้อะไรได้อะไรโว้โว้ thank you very much โอ้ทำอะไรได้มั้งเนี่ย น่าจะเอาไปแลกของได้มั้งครับเนี่ยโอ้โหสุดยอด เอาไปชั้นบนด้วยมาชั้นบนครับชั้นบน มีอะไรไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีนะครับโอเคฮะ เอาออกไม่ได้ด้วย ออกยังไงเลยทีนี้ สวยเลยครับออกไม่ได้ <laughs> ออกไม่ได้โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยอ๋อเรามี jumper นี่หว่าโอเคนะครับเรามี jumper เฮ้ยเรามี jumper ก็สบายไปนะครับผม กินก่อนหิวจัดเลยนะครับก็ไม่มีแล้วเนาะ ไอ้บอส FF ไอ้บอส F เนี่ยมันสามารถนำไปทำ quest กันได้นะครับก็อย่างที่ผมให้ดูไปเห็นไหม ไอ้ quest ตรงนั้นน่ะรู้ปะเนี่ยตรงนั้นไง เลยครับบอส A ยังไม่เกิดแน่เลยกำไปกำไปกำมือเลยฮะกำดีครับ อันนี้คือ home 2 go go ไม่ไปมีอะไรไหมฮะ มีอะไรไหมเอ่ย TikTok TikTok ไม่ใช่ monster go go ก็ไปแล้วเรียบร้อยครับผมโอเคครับผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่มีแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าครับผมอย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ MC Candy กันเยอะๆนะครับสวัสดีครับผม bye จ้าวู้ฮู้ เอาแล้วผมตอนนี้เนี่ยผมต้องมาหาบอสที่มันโหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นี้ก่อนนะเพราะว่าแอดมินบอกว่าสำหรับผู้เล่นที่มาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วไม่รู้จักบอสตัวนี้นี่ถือว่ากากมากเลยผมจะลองให้มันตีผมดู ผมไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดไหนผมอยากจะลองรู้เหลือเกินอ่ะว่ามันจะโหดกับผมมากขนาดไหน ตีตัวเสียเฮ้ยตีดิตีดิตี ผมอยากลองให้มันตีผม ลองดูนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับตีบอส ตีบอสบอสเอาเหรอบอสทำไมบอสบอสบอสจ๋าบอสจ๋าเดี๋ยวมันตีโหดปะวะอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยครับผม ทำไมบอสบอสยังไงบอส เฮ้ยเลี่ยมไม่ลดเลยว่ะ โหดไม่โหดไม่รู้แต่ที่รู้โอ้โหกว่าจะลด 90% นี่ ลุมตีแม่งทั้งโอ้โหทั้งยวงเลยฮะ ไม่ได้เลยฮะไม่ได้เรื่องเลยครับผมโอเคฮะแม่งบอสโหดจัดเลย โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกัน แม่งเถื่อนเกิน